สวัสดีครับ นี่คือ insight News มิ้นต์นนกุลเข้าสู่สมรภูมิรบออฟฟิศที่เต็มไปด้วยกลโกงใน The Office Games ร้อยเล่มเกมออฟฟิศ ช่อง สาม ส่งละครใหม่แกะกล่องลงสตรีมมิ่งระดับโลก Prime Video การโคจรมาเจอกันครั้งแรกของมิ้นท์ชลิตาและนนกุลชานนท์ในซีรีส์ร้อยเล่มเกมออฟฟิศ The Office Games กับเกมการต่อสู้เอาตัวรอดของมนุษย์ออฟฟิศที่เปรียบดังสมรภูมิรบที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง ร้อยเล่มเกมออฟฟิศ The Office Game จะว่าด้วยเรื่องราวของเหล่ามนุษย์ออฟฟิศที่พยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในแต่ละวันโดยใช้สารพัดเล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้ตัวเองได้ไปสู่ความสำเร็จนำแสดงโดยมิ้นท์ชลิตาวิจิตรวงศ์ทองรับบทอลิสนักขายฝีปากดีที่แบกโลกทั้งใบไว้ภายใต้คำว่าเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวประกบคู่กับนนกุลหรือชานนท์สันตินธรกุลรับบทเมธวิศวกรหนุ่มที่ชีวิตพังเพราะตึกที่ได้ออกแบบเกิดพังถล่มลงมาทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินเข้าสู่วงการขายกองทุนที่มีความท้าทายแต่ที่นั่นกลับเปรียบดังสมรภูมิรบที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกงมากมาย เตรียมพบกับเกมเอาตัวรอดของมนุษย์เงินเดือนในร้อยเล่มเกมออฟฟิศ The Office Games สตรีมตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง Prime Video อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ